บาลทหารผ่านศึก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ นายลลิตถนอมสิงห์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นผู้แทนส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่นายแพทย์กำพลเมืองแสน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จำนวน สาม รายการได้แก่ เครื่องให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลสูง หรือเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สาม เครื่อง เครื่องวัดระดับออกซิเจนปลายนิ้วจำนวน สามสิบ เครื่อง และเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติแบบพกพาจำนวน สามสิบ เครื่อง โดยโรงพยาบาลจะได้นำไปดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการกึ่งหนัก และผู้ป่วยอาการเบาที่มีโอกาสเป็นผู้ป่วยวิกฤตได้ เนื่องจากโรงพยาบาลมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันมี สี่สิบ คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก รวมถึงโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งส่วนหนึ่งมีภาคเอกชนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆโดยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง แต่มีอาการเหนื่อยหอบหายใจเร็ว ได้รับออกซิเจนอากาศและความชื้นอย่างเหมาะสม ไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามารถนำเครื่องช่วยหายใจไปใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนักมากกว่า ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา สถาบันประสาทวิทยาเขตราชเทวี นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นผู้แทนส่งมอบเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลสูง หรือเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวนสี่เครื่อง แก่นายแพทย์ธนินทร์ เวชชาภินันท์ ผู้อำนวยการสถาบันประสาทวิทยา ซึ่งมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการปานกลางและอาการหนักอยู่ในความดูแลจำนวน แปดสิบห้า คน โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานหนักในช่วงนี้ และทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ตลอดเวลา เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือตามที่โรงพยาบาลต่างๆต้องการ และเพื่อพระราชทานกำลังใจแก่บุคลากรเหล่านี้ รวมทั้งเพื่อให้สถาบันประสาทวิทยา มีความพร้อมในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งยังได้จัดตั้งโครงการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ยังต้องดูแลตัวเอง ได้มาช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการหนัก และให้บริการเยี่ยมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยระบบวิดีโอคอลเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโรค ทั้งนี้คณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรสถาบันประสาทวิทยาต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและมีกำลังใจในการทำงานต่อสู้โรคโควิด สิบเก้า และจะสนองพระราชดำริในการดูแลรักษาผู้ป่วยให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า แปด หรือ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด หก แปด และ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า หก เจ็ด สี่ วันแรก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยจะตั้งครัวพระราชทานณโดมสวนรมบุรี สองร้อย ปีเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรปลัดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานจำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบ ชุดให้แก่ผู้แทนในอำเภอต่างๆพร้อมกับมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้พิการและผู้ป่วยที่ช่วยตนเองไม่ได้ในพื้นที่ตำบลหนองตาดจำนวน สาม คน จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามอบอาหารกล่องให้แก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าและสถาบันบำราศนราดูรร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบแรงใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี